สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นดาบที่มีคนขอไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เซต combo เดียวกันนะเพราะว่าของมาอย่างกูไม่มีนะครับผมมีแค่ดาบนี้ไอ้เหี้ยถ้าถือมันโคตรเฟี้ยวทุกคนดูดิถือแบบไอ้นี่อะยาโมโมโตะโคมยาชินะใครวะนั่นก็คือดาบ Gravity นั่นเองนะครับ Gravity Cane นะดาบนี้ก่อนที่จะรี skill มาเนี่ยดาบนี้เป็นดาบที่กระโปงหมาที่หายเลยนะครับแล้วผมไม่เคยคิดที่จะใช้เลยนะผมเล่นยากมากนะครับแต่พอรี skill มาแล้วเนี่ยแม่งโคตรโหดนะครับผม skill แบบใช้เหมือนไม่ต้องเล็งอ่ะผมไม่รู้ว่าเขารีกันตอนไหนนะครับซึ่งจะบอกให้นะครับแล้ววันนี้นะผมจะมาเล่นกันในคอมเมนต์เนี่ยบอกให้ผมเล่นกับ ผลฟินิกนะครับแล้วก็หมัดเงือกใช่ไหมมีหมัดเงือกอยู่นะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนจากฟินิกตื่นเนี่ยเป็นโมจิแล้วกันนะไปครับเดี๋ยวเราไปเอาหมัดเงือกก่อนแล้วกันผมว่าเซิร์ฟเนี่ยจะนัวก็ได้นะใครจะไปรู้ หมัดนี้ก็ได้วะ เฮ้ย โอ้เฮ้ย แรงทุกคนแรงแรง ดึง เฮ้ย ฟันเลยเดี๋ยวผมจะลอง skill นี้นะครับว่ามันล็อกเป้าหรือเปล่ามันอาจจะไม่ล็อกนะแต่มันอาจจะใช้โดนง่ายสัตว์ มึงทะลึ่งละมึงทะลึ่งละ เอ้ยทำไมไม่ล็อกวะ เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ดิ กูจะตายทุกคนเนี่ยผม ping ในประเด็นอะ เอ้ยโอ้โหโดนได้ไงอะฟันเลยเฮียจีเลยจีหอยเลย จีหอยเรียบร้อยครับ ทะลึ่งไงทะลึ่ง ยังไม่ได้เอาหมัดเลยเนี่ยผมไม่รู้ combo มันหรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องเรียนรู้อ่ะนะครับไปเดี๋ยวเราไปเอาหมัดมนุษย์เงือกกันก่อนนะเจ๊มาละหมัดมนุษย์เงือกเอาตรงไหนวะนี่เหรอ มันมีแค่ V2 ใช่ไหมหรือว่าเดี๋ยว V2 เอาตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนนี่มัน V1 นี่ว่าผมลืมแล้ว V2 เอาตรงไหนอะไม่นะเฮ้ยกูลืมจริงนะเนี่ยเฮ้ย V2 เอาตรงไหนวะเนี่ยคนผมลืมจริงๆอะลืมแบบลืมจริงๆอ๋อเกาะโน้นแน่เลยเกาะหัวกะโหลกใช่ไหมแกแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยทุกคนจะไม่ได้ดูคลิปผมแล้วผมจะไปทำคลิปแบบสอนอะสอนสูบยา24 ชั่วโมงเฮ้ย หยอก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 เล่นหยอกเล่น <laughs> ผมอาจจะเป็นคนแรกในวงการนะครับแล้วก็เป็นคนสุดท้ายด้วยอ๋อหยุดดิเบรกเบรกเบรกเอ้ยกูหยุดกด F แล้วไม่เบรกเลยอ่ะอันนี้ปะอันนี้ไงช้างแมนคาราเต้รับมาครับเรียนรู้เลิร์นสวยงามครับไปเรากลับดีกว่าไปคาเฟ่นะครับเพื่อที่จะไปเปิดพวกแม่งเลย เปิดแล้ว อ้าว อุ้ยเซเบอร์ว่ะ ทุกคนผมเล่นหมัดนี้ไม่เป็นแป๊บนึง เฮ้ย เอาไงวะเนี่ยเฮ้ยโดนแล้ว โอ้โหยังแรงอ่ะดึงโอ้ทำไมมันไม่ไกลเหมือนคนอื่นเลยวะคนอื่นใช้นะผมจะบอกให้ดึงมันโดดอ่ะ ดึงเจอกูดึงแน่มึงอย่าพลาดนะดาบคาวิตี้กูทำมึงไร้แรงโน้มถ่วงเลยปั๊บ มันก่อนครับนั่นไง โอ้โห มันแช่กู Easy หัวร้อนว่ะผมจะได้นี่3คิวเลยนะเดี๋ยวคิวที่3ผมจะตัดไปตอนข้ามมาเลย โหเอ้ยเผามันโหดขนาดนี้จะไม่ฆ่าผมได้ยังไงวะไปครับย้ายเซิร์ฟดีกว่า ผู้เศร้าเลยทุกคนตอนนี้เรามาที่เซิร์ฟที่500ของเราแล้วนะครับตอนนี้ผมเจอคนที่ตั้งชื่อว่าโนบซึ่งผมไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่มันอยู่ไหนวะเปิดแม่งเลย combo นี้มันชุดเดียวตายไหมเนี่ยอยากรู้จริงๆอันนี้ปะเนี่ยฮัลโหล baby easy อะไรมึง easy อะไรเอ้ยเปิดเคนท่านแน่ไอ้ที่นี่เล่นไม่ค่อยเป็นครับ กูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน ทำไมมันเบาอย่างวะโดนอะไรเนี่ยโดนความรักกระแทกหน้าเฮ้ย โอ้แรงแรงแป๊บนึงเสียจังหวะเลยอะ โดนกูละ ทำไมคาวินเดอร์มายังไงเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้เลยที่คุยกันไว้อะเฮ้ยมันโดนสองเหรอทุกคนอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวโดนมอนด้วยเหรอวะผมเพิ่งรู้ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน ตายแล้วมึงดึง คุยโกงอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่ทุกคนแรงอยู่ <laughs> ไม่เกินคาดกูหรอกมึงไงไอ้เหี้ย กูรู้แก้วหมดแล้ว ดึงเอาทุกคนมันต้อง combo ยังไงวะเดี๋ยว ผม combo ไม่เป็นนะดิประเด็นนะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่ตอนแรกผมนึกว่าผมโดนลุมไงมันเรียกแยกล่างมันเรียกย่างแรก แป๊บนึงนะ โอ้โห ทุกคน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเลย I wonder if you know how they live in Tokyo yo <laughs> สัตว์